เทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟู่ละลายเสมหะที่มีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัมละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟู่ละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care ต้องกล่องนี้นม UHT S26 Pro Pro เพิ่มสฟิงโกไมลินกว่า 90%นม DHA 3 เท่า ซื้อเลยเนสกาแฟ Blend and Brew Rich Aroma จากกาแฟคั่วบดละเอียด 2 สายพันธุ์ ผสมผสานความลงตัวในแบบคุณ พร้อมให้คุณสัมผัสความหอมกลมกล่อม เนสกาแฟ Blend and Brew คันจากเชื้อราคันต้องทา ทาอะไร
ทาปูนไง
ใช่
เอา
โอ้ยทาเนสเทนโอดีครับพี่
ทำยังไงวะเนี่ย
ใช้ทาวันละหนึ่งครั้งฆ่าเชื้อราลดคันต้านการอักเสบเพราะมีตัวยาไมโคนาโซลคันต้องทาทาเนสเทนโอดีไมโลประโยชน์แรงมีวิตามินบีสูง
โอ้ โอ้
ลุยต่อ สนุกได้อีก เพื่อเป้าหมายที่เป็นคุณ อร่อยเต็มที่ไม่เติมเต็มแก้วไมโล ใครนะที่ทำให้สังคมสะอาดขึ้นในทุกๆวัน คนนี้เหรอ คนนั้น
โทรศัพท์เอียง
หรือสองคนนี้ ใช่น้องคนนี้หรือเปล่า
โอ้
ก็พวกเราทุกคนนี่แหละที่ช่วยกันทำให้สังคมเราสะอาดขึ้นในทุกๆวัน
โอ้ เบาเสียง
OR โอกาสเพื่อสังคมสะอาด
พัฒนาการของลูกในทุกวัน
โฟร์โมสโอเมก้า 369 Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 สูง วิตามิน C แคลเซียม รวม 3 ประโยชน์ดีๆในกล่องเดียว โฟร์โมสโอเมก้า 369 Go
กันแดดที่ใช้อาจปกป้องได้ไม่ดีพอ เจอแล้วตัวที่ใช่ ใหม่กันแดดเบาผิว Garnier Super UV SPF 50 บวกผสานวิตามินซีช่วยปกป้องผิวถูกทำร้ายจากแดด 99% ช่วยลดเลือนจุดด่างใหม่กันแดดเบาผิว กันแดดดีที่สุดของก้าว Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
ณ ที่แห่งหนึ่งอาจจะมีชายคนหนึ่งที่คอยเปิดยิมตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อให้เด็กคนหนึ่งได้ซ้อมกระโดด เด็กสาวที่จินตนาการถึงชัยชนะของเธอ
โอ้ยโทรศัพท์ลุ่นลุ่นลุ่น
แชมป์ที่กลายเป็นตำนาน
โทรศัพท์หล่น
ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้อาจมีโค้ชและเพื่อนร่วมทีมคอยกระซิบให้กำลังใจว่าคุณทำได้
ปึ๊บ โอ้
การเดินทางของคุณจะไม่ Toyota Start Your Impossible.
โทรศัพท์ ปล่อยสัญญาณดีกว่าปล่อยสิปล่อยสัญญาณ ปล่อยสัญญาณ
สนับสนุนโดย
ปล่อย
น้ำดื่ม Sprinkle Redesign to Reduce
ปึ๊บ โอเคปล่อยแล้ว
แรเพจน้ำหอมสีสเปรย์ ATM สีกาแนนและสีตรา
1 ถึง 9เหรอ1 ถึง 9โอเค
ผิวดูกระจ่างใสเห็นผลจริงด้วยสองพลังกลูตาโกลและไฮยาลูรอนวัสลินกลูตาไฮยาผิวดูใสออร่าท้าลอง
1 ถึง 9 ไปเราไปสัญญาณใส่อ๋อของ
คุณผู้ชมคะวันนี้ทุบโต๊ะข่าวชาวบ้านร้องเข้ามาอีกแล้ว
โอ้เนี่ย
หน่วยงานฝากไปดูแลหน่อยพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายโคราช
ต้องใส่ รหัส โอ้ใส่รหัส อ๋อต้องใส่
แถวบ้านแม่ยายพี่โจ๊กนี่
มันต้องใส่อ่ะ
มันมากันเป็นกองทัพ
มันออก
กุ้งขนคุณผู้ชมแค่เห็นก็ขนลุกคันตัวไปทั้งตัวแล้ว
แล้วมันก็โอ้ได้แล้ว เคเชื่อมต่อแล้ว
ถ้าเราโดนฝนมันนะ
ดู YouTube ดีกว่า
แสบคันผื่นเป็นลมพิษเผลอๆถ้ามันปลิวเข้าตาเนี่ยตาอาจจะบอดได้เพราะมันอันตราย
โอ้
ตัวมันเนี่ย
โอ้
ขยับยุบยับแล้วนี่มันมาเป็นตัวเต็มบ้านเขาไปหมด
ชึบ
คนที่ร้องคือคุณสมจิตอยู่ที่หมู่ที่ 14 ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาบอกคือมันฝนตกอยู่ตามจุดต่างๆทั่วบ้านฝ้าเพดานพื้นต้นน้ำต้นกล้วย
โอ้ ตรงนี้แหละ โอ้
เต็มไปหมด
ย
เด็กผู้สูงอายุตอนนี้กลัวบุ้งเห็นกันมากเลยเพราะว่ามันคันเห็นมันก็คันแล้วยิ่งโดนมันยิ่งคันไปกันใหญ่ไม่รู้มันมาจากไหนมหาศาลนี่นักข่าวลงพื้นที่เห็นไหมเจอเต็มไปหมดเลยชาวบ้านก็เลยบอกว่าป้าสมจิตบอกว่าฝากอมรินทร์ทีวีบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยเถอะ
หล่น โอ้โอ้ มันน่าเดิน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 
เคยร้องอบต. เคยร้องหน่วยงานท้องถิ่นไปแล้วแต่ว่าเขาก็
เดิน เดิน ว้า
เคยเอายาฆ่าแมลงไปฉีดแล้ว
แป๊บนึงนะ
มันก็ไม่ตาย
โอเค
ยิ่งฉีดยิ่งเยอะป้าบอกไม่รู้จะแก้ยังไงเห็นไหมแล้วเรียงกันเต็มเลยบอกช่วยหน่อยช่วยด้วย
ดู YouTube ดีกว่า โอ้โห ช่องอะไรเนี่ยเอาเวเฟอร์คอนซิน โอ๊ย อ้าว
ไม่เห็นใจจริงๆนะ
นี่เอา
เขายืนแบบบอกให้เราไปทำข่าวช่วยเขาหน่อยเพราะว่า
โอ้ อะไรอะ
มันไม่มีทางออกแล้วถ้าเราไม่เคยเจอ
เขากินอะไรกันน่ะ
ฝนบุ้งฝนเราไม่รู้หรอก
นึงไปถามพ่อก่อนนะ
แดงไปทั้งตัวเลยอ่ะ
อะไรอะ อะไร
เจอไหม
Kids Shows Club. พ่อไปไหน รู้แล้วว่าพ่อเอาแกง โอ๊ย
ใช่ไหม
เอือ
ค่ะ
<laughs>
ให้กับคุณอติพรที่เป็น
คุณแม่ไปไหนหลายเดือนก็เด็กเหล่านี้ เด็กสาวแก๊งนี้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เรื่อง
เหมือนกับไม่พอใจที่คุณอติพรไปคบกับสามีคนปัจจุบันซึ่งเคยเป็นลูกเขยของตัวเอง เมียเยอะด้วยนะ ไม่เกี่ยว ไม่มีขนม ไม่ นะ ที่เราได้คุยกับคุณอติพรนะเธอบอกว่าไม่รู้ชนวนเหตุจริงๆแต่น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่เธอเนี่ยคบกับสามีคนปัจจุบันซึ่งเป็นทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย และตอนที่คบกันเธอเป็นลูกสาว แล้วก็เลิกกับลูกสาวคนมีปัจจุบัน ตอนที่ถูกลูกมาตอนที่ถูกมี ก็บอกว่า มีการมายืนขวางแล้วก็ทำให้โมโหจริงๆคือถูกขี่มอเตอร์ไซค์ชนด้วยนะบอกแล้วว่ากำลังท้องอยู่คุณปัญญาบอกเธอไม่ต้องเอาเรื่องท้องมาอ้างแล้วก็พาเพื่อนไปเลย
คือเขาก็มาหนูเลิกงานเสร็จหนูก็เดินไปขึ้นรถเพราะว่าเขาอยู่ที่จอด ใช่ค่ะจอด ว่า ชนท้องอะหนูก็พอเขาชนปุ๊บหนูก็บอกเขาว่าหนูท้องอยู่นะเขาก็ มอง เขาก็
แม่กับพ่อทำไมเนี่ย
เขาก็เลย
ต้องแก
เขา
ไม่ก็บอกว่า แล้วทำไมหนูบอกหนูแม่เขา
เอาแล้วเห็นว่าหิวจะไม่มีแรงจะเดิน
ไม่เลย หนูแค่ถามเอง
ถามกูเหรอนั่นลูกแบบนั้นนั่นเขาไม่ได้ถาม
ไม่เอาขนมมาแก้ดีกว่า มันเป็นแก้เหรอเนี่ย อ้า <laughs> อ้ำนมอ้ำนมเหรอ เออ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ คุณปัญญา เรื่อง ไอ้เรื่องท้องแกเป็นท้อง ไม่รู้คุณอธิพร อ้วน ไม่รู้ว่าท้อง เออความ ตอนโดนชนไม่รู้ว่าท้อง เนี่ยเหมือนหา กับอีกกับเรื่องหนึ่งไม่ใช่ว่าฉันเนี่ย หวงลูกเขยเก่านักหรอก แต่ว่า ฉันเครียด ที่ฉันไม่พอใจเนี่ย เพราะผู้ชายเขาหึง ลูกฉัน พอคบกับลูกชายที่เป็น มือมันขาดเห็นคนของดีเต็มเลย
ไม่รู้ค่ะได้เพื่อนปากแต่ว่าไม่เคย ไม่เคยได้สนใจเห็นเขาเพื่อนดูแลเพื่อนสาว
<laughs>
อืม ห้ามไม่ได้ค่ะแล้วแต่ความคิดบอกเลย แต่เราไม่สน
ทุกคนดูนี่สิ
เราเชื่อ
เดิน ผลักไปเลยผลักไปเลย
เราไม่ใช่ว่ามอง
ผลักไปเลย
ว่าอยู่ดีๆเราไปหาเรื่องคนท้องไปรุมคนท้องมันไม่ใช่ค่ะมันมีที่มาที่ไปว่าเขากำลังจะสตาร์ทรถออกพอดีเขาก็มาถึงพอดีเขาก็มาถามว่าคนที่ด่าใคร
จะไปบีบมันทำไมอ่ะลูก
มันดังค่ะ
ดูภาพเต็มๆหน่อยว่า ที่มาอวด
เดี๋ยวเราแป๊บนึงไปเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวกินขนมก่อน เดี๋ยวแค่นี้
จะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงต่อบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงต่อนะจุ๊บ
ก็เป็นภาพตามในคลิปเนี่ยแล้วก็นำไปสู่เหตุการณ์